ทุกคนวันนี้เราจะมา บันทึกเสียงนะคะ ลงในคลิปและก็ลงบันทึกที่เครื่องของเรานะคะ เรา มีเพื่อนใช่ไหมคะส่ง เสียงมานะคะ ส่ง คลิปเสียงมา เราก็กดค้างแล้วก็ กดที่ Keep ค่ะ Keep 1กดเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ออกจากหน้านี้ไปได้เลย มาที่หน้าหลัก แล้วก็ สัญลักษณ์ Keep ด้านบนค่ะ ทุกคนจะมี Keep นะคะ อยู่ด้านบนสัญลักษณ์ธงนะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ทั้งหมด ล่าสุดนะคะ ก็จะ อยู่ด้านบนเลย ทั้งหมดล่าสุดนะคะ เราก็กด นะ กดฟังดูก็ได้นะคะว่าใช่ไหม โอเค ใช่แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ ทุกคนดูด้านล่างนะคะ จะมีสัญลักษณ์ถังขยะบวกแล้วก็ บันทึกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงนะคะ ก็คือบันทึก ถ้าเป็นสัญลักษณ์แชร์ก็จะเป็นสองแง่งใช่ไหมคะ หรือว่าเครื่องของใครมีคำว่าบันทึก หรือสัญลักษณ์ที่ว่าบันทึกหรือดาวน์โหลด เราก็กดไปได้เลยนะคะเราก็กดบันทึกนะคะ บันทึกในอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่ทั้งที่ Keep ไลน์ของเรา แล้วก็ ที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วเรามาดูว่า เจ้าเสียงที่เราบันทึกไปจะอยู่ที่ไหนนะ ของครูฟ้านะจะอยู่ที่ โปรแกรมจัดการไฟล์นะคะ สัญลักษณ์แฟ้มมาค่ะทุกคนที่เป็นสีเหลืองขาวนะคะ สัญลักษณ์แฟ้มนะ โปรแกรมจัดการไฟล์เราเข้ามาดูเลย เนี่ยค่ะ แล้วของครูฟ้าจะอยู่ตรงเสียงนะ เนี่ยค่ะก็จะมีเราก็จะ มีสัญลักษณ์เลยนะคะ ว่าที่เราบันทึกไว้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราดู เนี่ยค่ะ เราก็เปิดฟังได้เลย
A minor music design.
นี่นะคะ ทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ เก็บเสียงบันทึกไว้ที่เครื่องได้เลยนะคะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ